สบายดีทุกคนมื่อวันี้ไ<อ>ใใก่จ๋าจะพาทุกคนไปตลาดนะทุกคนนะว่าแล้วหอาก็พากันขึ้นรถไปเลยจ้าทางไปตลาดก็มีฝนตกน้อยเขามาฮอ ลาดกับมีแต่คนขายเครื่องพักนี่ซีโซนนี้ต่างๆกับโอซานทุกคนไปเลือกเอาพักที่ใจจ่าต้องการเนาะเพราะว่าไปกาบนาลังเอ็มเอ็มนอานี้หันจากนั้นกับไปซื้อเป็ดมาทุกคนได้เป <c oughs> ็ดตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อพักของเกมอย่างต่างๆอะไรเนาะจากนั้นกับพาเอิรไปซื้อของลินแล้วก็ขนมที่เพื่อนยากได้ก็พากันกลับเมนูทำอิทีใกจ่าเฮดก็มีเมนูแกงเฮดพวกแกงเฮดพวกแน่ทางเบิรงนางเอ็มแน่เพิ่นลินอยู่คนเดียวเนาะทุกคนจากแล้วเมนูทาอิทเฮากับมาเฮดเมนู ที่สองกันเลยจ้าคือไก่จ่าปิงป็ดแล้วดำอีกแล้วนะทุกคนน,นี่าอเอ้ยน้องพ่อแม่มาซูมเซลกันนะทุกคนเห็ดเลือดแตงแน่เห็เดก้อยลาบป็ดแน่แล้วก็น้ำสดแน่ทุกคนพากันกินน้ำกันอยู่นี่แหละจากเห็ดแล้วแล้วพวกเราก็ได้แต่งใส่ตูแล้วก็พากันมากินเนาะทุกคนเนะาะใดๆก็คือนางชมพู่มักแหงนะทุกคนจ้ำแล้วจ้ำอีกจ้ำแล้วจ้ำอีกสิ่งที่เพื่อนยากกินนั่นก็คือลาบป็ดนั่นเองจ้าแซ่เพื่อนว่า